วันพรุ่งนี้เป็นวันที่คุณพ่อกับคุณแม่คงดีใจนะ วันนี้ผมเองทำบุญเลี้ยงพระ เสร็จแล้วก็มาฉลองดื่มเหล้ากันเล็กน้อยพี่ทอง พรุ่งนี้ผมได้แต่งงาน คุณพ่อขุนพลสำริด แล้วก็คุณแม่สุภาดาริน มีความปลาบปลื้มใจที่ผมจะได้แต่งงานพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ทองเราดื่มเหล้ากันพอสมควรนะ แต่ว่าพรุ่งนี้พี่ทองต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ
ไอ้แก้วมึงเป็นตัวแทนกูที กูไม่ได้ไป
ใช่
พอดีเมียอีเกิดก็ใช่ไหม นู่นเมียนอนอยู่โรงพยาบาล นอน 2 คืนแล้วไม่เจ็บ มึงแลมาเจ็บคืนนี้ หมอโทรมาบอกว่า พ่อเด็กให้ไปด่วนเลย ก็ยังไม่เกินเที่ยงคืนเกิดแน่ นอนเจ็บแบงอยู่ตอนนี้ เพราะว่าปากมดลูกนั้นเปิด 50 เซนแล้ว
ไอ้ไรวะ
เมียกูวันตอนนี้ปากมดลูกเปิด 50 เซนแล้ว นู่นนอนเจ็บแบงอยู่
กันปากมดลูกเปิด 50 เซนไม่ต้องแบงอะ ต้องแรงออกกะหลุดนี่
มดลูกเปิดได้แต่เปิดมันปลองบอ แต่มันเปิด 50 เซนไม่ต้องแบง ไอ้หมอเลาะคอล้วงแล้วลากออกมานี่ เฉยๆ นะ
ทีนี้วันนี้ผมได้แต่งงาน ก็ถือว่าพรุ่งนี้ผมได้แต่งงาน พ่อสำริดดีใจ คุณแม่สุภาดารินดีใจ
ครับ
ทีนี้ถ้าผมได้แต่งงานกับเจ้าหญิงสุมาลี พี่ทั้งสามคนพลอยตกถังข้าวสารไปด้วย พี่จะได้รับเงินคนละ 1 ล้านบาท
คนละล้านน่ะ
ใช่ ที่ดินคนละ 1 ไร่ องค์ราชาจะให้ไปทำมาหากิน ใครรวยก่อนคนนั้นถือว่าเก่ง ได้เงิน 1 ล้าน ที่ดิน 1 ไร่ พี่ทองจะทำอะไรอะ
ผมปลูกเรียนน่ะ ทุเรียน ทุเรียนคือพืชเศรษฐกิจไอ้แก้วตอนนี้ใช่ไหม กูปลูกหมอนทองอะ ปลูกพันธุ์หมอนทองเลย ที่ดิน 1 ไร่ เงิน 1 ล้านนี้ไม่กว่ามาปลูกหมอนทอง เงิน 1 ล้านนี้กูจะซื้อพันธุ์เรียน ไม่ใช่ หมอนทองเขาไม่เรียกพันธุ์เรียน เขาเรียกว่าเรียนพันธุ์ มึงไม่เข้าใจ คือว่ากูซื้อต้นพันธุ์ บ้า บ้านเราต้นร้อยนี่ เรียนไรต้นพันธุ์แพง คือกูซื้อต้นกล้า นี่แต่มึงทำนาว่าปลูกเรียน แทงตายโหง พันธุ์กว่าว่า
เพราะฉะนั้นพี่ทองปลูกทุเรียน
ครับ เถ้าแก่แน่นอน
พี่แก้วล่ะฮะ พี่แก้วถ้าได้เงิน 1 ล้าน ที่ดินอีก 1 ไร่จะทำอะไรอะ ผมคิดว่าจะเจาะบาดาลครับ
ทำไมร้อยแก้ว
ขายน้ำหมดเลย
ความคิดคนโบ๋ๆ แล้วคิดต่ำๆ ไอ้แก้ว ตัวใดมึงจะรวย น้ำขวดละ 5 บาท ทุเรียนกูลูกละ 100 ของกู 3 ปีได้รับผล
ของมึง 3 ปีได้รับผล แต่ของกูเจาะถึงขายเลย ไม่ต้องรอให้แตกกิ่งอยู่
ก็มันขวด 5 บาท อีส่งไปขายประเทศจีนก็ขายไม่ได้ ทุเรียนกูทั่วโลก ทุเรียนมันมีความสำคัญหวาน้ำ
ไอ้ทอง ทุเรียนมันสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านเม็ดเงิน แต่ว่าน้ำมันสำคัญทางปัจจัยสี่ คนเรานี่ทอง มึงคิดถึงความจริงละ คนเรานี่ขาดน้ำ 1 เดือนนั่นตาย แต่ว่าถ้าขาดเรียน 1 เดือนนั่นครูจิกออก ถือว่าไม่รับผิดชอบในการศึกษา โห เปรตอะไร
กูถือว่าเรียนมีค่าหวาน้ำ
น้ำมีค่าหวา
ถ้ามีค่าหวา ทำไมเรียนแพงหวาน้ำ
ไอ้ทอง ของมันไม่ได้มีค่าอยู่ที่ราคาถูกหรือแพง มันอยู่ที่เวลาโอกาสและวาระ มึงคิดแลดะทอง ข้าวหนึ่งถ้วย 10 บาท แหวนเพชร 1 เม็ดราคาเป็นแสน แต่วันที่อดข้าว กูบอกแลทีว่ามึงเอาอารมณ์ไหนไปนั่งแลแหวนเพชรให้สวยอยู่ เพราะตาลาย ข้าวย่อมมีค่ากว่าเพชรในวันที่เราอด มึงจำไว้
อย่ามาสอนมาจากแม่ สอนฤๅษี
ไม่ใช่สอนฤๅษี แต่มึงคิดกันแล้วว่า ทุเรียนมึงมีค่าหวาน้ำเพื่อ มึงไปโรงพยาบาล ไม่ว่าโรงพยาบาลไหนมึงไปแล หมอจะเขียนว่ายาหรือว่ารับประทานยาหลังอาหารทันที และดื่มน้ำตามมากๆ มีโรงพยาบาลไหนมั่งแกเขียนว่ารับประทานยาหลังอาหารทันที และกินเรียนตามหลายยุม มีไหม
พูดบ้า
ๆ โอ้ ไม่จริงนั่นแหละ
กูถือว่าน้ำมีค่าแต่น้อยกว่าเรียน ทุเรียนมีค่าหวาน้ำ
ถ้ามึงคิดพันนั้นก็ได้ เวลาพ่อมึงขี้เสร็จไม่ต้องล้างกับน้ำนะ ก็เอาเปลือกเรียนขูดหว่านเอานะ
แหม แหลงตบแต่งรังก้อย เสียวอะ พูดวันนั้นเสียวอะ
เอาละ อย่าเถียงกันเลย ทุกอย่างมันมีค่า แต่มันคนละวาระเหมือนพี่แก้วว่า
ครับ
แต่พี่โถถ้าได้เงิน 1 ล้านบาท ที่ดิน 1 ไร่นี่จะทำอะไรอะ
แบ่งนะ คนเราอย่าทำอาชีพเดียวมันไม่รอด ผมถ้ามีเงิน 1 ล้าน ที่ดิน 1 ไร่ ผมจะสร้างบ้าน 500,000 เหลือ 500,000 นู่นซื้อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไปเลยตั้ง 500,000 ผมจะบอกลูกชิ้น 200,000 เจ็บแล้ว คิดแต่เรื่องอีกิน แข่งกันเลยว่าใครรวยก่อนกัน
เออ
ครบ 3 ปี ทุเรียนกูเป็นดกทุกกิ่งเลย กิ่งละ 30-40 ลูก ดกทุกกิ่งเลย
พอครบ 3 ปี ทุเรียนไอ้ทองดกทุกกิ่งเลย พายุมาหนัก พัดเรียนไอ้ทองต้นหักหมด
ต้นเรียนไอ้ทองหักมาตีแปบน้ำบาดาลไอ้แก้วแตกชาด
แล้วมึงไปอยู่ไหน
กูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านนู่นแหละ <laughs> เรื่องไรออกมากิ่งเรียนที่หน้าผากว่ะ
ปานเปรตอยู่ปานนั้น พี่โถแกพูดอะไรอะ
มันคนไม่สบายกับคนไม่ปกติ คือว่าสติมัน สัมปชัญญะมันไม่สมบูรณ์นั่น มันบ้า
คนเราว่าเพื่อนบ้าก็ต้องมีเหตุผลนะ กูถ้าบ้าจริงกูก็ยอมรับ แต่กูบ้าตรงไหนอะ
แล้วถ้าไม่บ้ากูถามเลยที มึงปลูกต้นไม้ แล้วเสร็จแล้วมึงมารดน้ำ
ตอนที่ต้นไม้ตายแล้ว แล้วรดเพื่ออะไร
รดแล้วมันอีฟื้นไหม เพื่อนก็ปลูกต้นไม้ก็รดน้ำแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ย ไอ้นี่มึงปลูกต้นไม้มึงปล่อยให้ตายก่อนแล้วค่อยรดน้ำ แล้วรดทำไร มีความหมายไร รดแล้วมันอีฟื้น บ้าไหม
วันมึงว่ากูบ้า
เออ
แล้วโบซูไม่บ้าว่ากูเลย
ใช่
เว้นวันที่พ่อมึงตาย เว้นเข้าแถวรดน้ำกันเป็นยาน รดแล้วฟื้นไหม <laughs> กูต่อให้พาดับเพลิงมาฉีดรูมูกก็ไม่ฟื้น เออ รดทำไร ตายแต่ก็เผาแต่นี่กูกลานบ้า พ่อกูกูเผาแต่พอชักมันไม่ทันตายที ซอยว่าทำไรว่าต้องตายอยู่แล้ว
กวนครัน
ไม่เกี่ยว แต่คนเนี่ยเจ็บเปรตไป ทำใจตัวละตัดออกก้าวไว้ได้เจ็บไป กินน้ำเปล่าแล้วไข่ตกมึง มันนี่ตกขึ้นเปลือกเว้นหลังหน้าศพก็ไม่อ้อนตกสักศพเดียว นึกถึงความเป็นจริงแต่
แสดงพี่โถแกก็มีเหตุผลของแก
คนเราเหตุผลมันมีเพครับ แต่ใจไหวถูกต้องไหม ใช่แหละ
แต่ว่าไม่ คนพันนี้ไม่ไหวนี่ เพื่อนก็ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกขี้พร้าลูกเขือ ปลูกไคร้ขี้หมิ้นไว้กินข้างบ้าน มึงคิดแลที่แก้ว ความเป็นอัจฉริยะ ความเป็นเทวดา ที่มองการไกล มึงเห็นไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานี่ พ่อของเรานี่ ท่านสวรรคตจากพวกเราไปตั้งหลายปีแล้ว แต่ท่านสั่งว่าลูกเออ ทำเศรษฐกิจพอเพียงเถอะลูก เหมือนท่านรู้ล่วงหน้า มึงเห็นไหม คนที่มีร้อยล้านพันล้านที่อยู่ในเมืองหลวง ต้องกินมาม่า ต้องกินปลาป๋อง มึงเห็นไหม แต่เราชาวไร่ชาวนา เราได้ถอนผักบุ้ง เราได้กินลอกอ พ่อแกเห็น แกมองการไกล นี่คืออัครศิลปิน คืออัจฉริยะของโลกที่สำคัญ ถ้าลูกๆเชื่อฟังพ่อแล้วไม่ลำบาก เพื่อนก็ปลูกใบกรูด ปลูกส้มนาว ไอ้โถไม่ปลูก
กูปลูกแล้ว กูปลูก 4 ไร่เลย
ปลูกอะไรอะ
แก้วมังกร แต่มันไม่ได้รับผลน่ะ
มันไม่เป็นเหรอ
เป็น แต่มันเป็นได้โชว์ ปลูก กูเถียงกับเมีย ปลูกแก้วมังกร 4 ไร่ บอกเมียแล้ว ถึงเมียมันพาต้นแมงลักมาแซม กูว่าแล้วอย่าพาแมงลักมาปนกับแก้วมังกร ไม่เชื่อ บอกแก้วมังกรสุกกูผ่าแน่เนี่ยนะ อย่าแม่เม็ดแมงลักเพ 4 ไร่กูไถให้วัวชาด
แต่ไม่ขาย
ขายพ่อมึงกับเม็ดแมงลักเพ ใครมันซื้อ
บ้ากัน แกเป็นคนแบบนี้เนี่ย ไม่ไหว นั่นแหละ ไม่จำปกติ
นี่ทำไมพี่โถเดินไม่ค่อยปกติ ขามันกะเผลกกะเผลกเป็นยังไงฮะ เป็นอะไรล่ะฮะ
เฮ้ย เดินไม่จับอ่ะ
หมาขบอ่ะ
มึงไปทำอะไรที่หมาขบอ่ะ
แล้วกูปักทำอะไรกันหมาขบ
กูถามว่าเหตุผลอะไรที่หมาขบ
แล้วหมาตัวที่ขบกูมันมีเหตุผล มันเรียนจบกฎหมาย
เอ้า ว่ามึงไปไหนที่หมาขบนั้น
กูไปวัดศรีสุนทร ถึงพระแกทักว่าโยมมันอยู่ในคอก ให้ไปหาหมอสะเดาะเคราะห์เสีย ก็กูจะเดินไปถึงบ้านนั้นเขียนกูเข้าไปเลย เขียนเพื่อบ้านหมอดู เข้าไปถึงยันแม่หมาเพ ไอ้ร้อยไอ้แก้ว
<laughs> บ้านหมาดุนี่ อันพรือเป็นบ้านหมอดู อันนี้เอ้ย กูว่าใจไม่ตามวันเดือนปีเกิด พอเข้าไปถึงยับเลย อ้าว แต่ว่าหมามันไม่รู้จักกันเนี่ยว่ากูมาแต่ไหน มันไม่รู้ว่ากูคนใหญ่ในภูเก็ต มันไม่รู้ เออ พอเห็นกูมันเอาเลยลงมา มันว่า พ่อ พ่อ ใครโจ้ พ่อ พ่อ ใครโจ้ ถึงพ่อมันนึกว่ากูอันเป็นอิสลาม พ่อมันว่า บัง บัง บังดีด้วย บัง บัง บังดีด้วย พ่อ พ่อ ใครโจ้ สืบไปสืบมาว่าพี่น้องแม่ ใครอะ หมานะ นามสกุลเดียวกับกูก็แล้ว
มึงรู้ว่านามสกุลเดียวกับมึงอะ
พอกูเหยียบหางมันถึงมันว่า
กันเอง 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 อยู่กันมานะพี่น้องเนี่ยกำได้เลย บ้า
แล้วมาอยู่ภูเก็ตหัวหลังต่อยอ่ะ
ใคร ไอ้โต ชาวต่างชาติเนี่ย เขาไม่ค่อยทำร้ายคนไทยหรอก เพราะเขามาอยู่เมืองเรา แล้วพี่ไปทำอะไรเขาก่อน เขาถึงได้ชกเอาอะ
หรั่งไม่จำดีทุกคน บางคนก็นิสัยไม่ใช่ดีเสีย มาอยู่เมืองเราต้องรู้จักแบ่งปันนะ อย่าขี้เหนียวแหละ
มึงไปทำอะไรหรั่งต่อยอ่ะ
มันถือลูกท้ออยู่มัด กูขอลูกท้อนี่ ไม่ให้ก็บอกเลยบักต่อย มึงขอลูกท้อ เออ มันถืออยู่มัดหนึ่ง กูว่า fuck you fuck you fuck you แต่แนมต่อยกูพังก็ ไม่ให้ก็บอกเลยบักต่อย
น่ารู้ว่า fuck you มันด่าแม่
ไม่รู้ ไม่รู้ต่อยเอาแล้ว
บ้า ทำใจทำไร เดี๋ยวบ้าไม่ปกติ ไม่ปกติปุ๊บ แล้วกวนไปข้างหน้า
แล้วทำเท่าไรมึงเอ้า กูบ้าเรื่องของกู แล้วเกี่ยวอะไรกับมึงไง ไอ้ตายโหง สำเนียงเลยลาว พังงา พังงาภูเก็ตก็แหลงแบบนี้ไป แถวน้อย แถวนี้
บ้านอยู่ไหนน้อง
อยู่ท่าหนูนี่
ตรงไหนอะ
แค่เขาขายยานั้นเอง ว่าในยานั้นภูเก็ตเนี่ย ลองกินดู
ยานั้นภูเก็ตเออ
นั่นแหละ
ของแท้ไหม
ไม่ของแท้พรือ ซื้อมาแต่พัทลุงเออ
อ้าว แหลงตามเปรตไรอะ
กูเห็นนี่ป่าเต็นเลอไปตกในป่าบอน บทนี้ตรงจังหวัดนี้เขาเอื้อกันอยู่ ไอ้ร้อยอะ ปัตตาแกนกับปูลุงเนี่ย พัทลุงกับภูเก็ตเอื้อกัน เออ จะลาดีใจ พอข้ามผ่านสายละสินนะ สับปะรดภูเก็ต ซื้อมาแต่ป่าบอน ทุกมาพร้อมกูนี่ พร้อมแกน้อย หาย พอกันแต่ปั๊มพังงานี่ มาเต็มรถมา ยานั้นภูเก็ตเต็มได้มาแต่ป่าบอน ถึงพอไปแต่ป่าบอนลาว เขียนลาว สับปะรดของแท้ สับปะรดป่าบอน กูเห็นซื้อไปแต่ภูเก็ต โอ้ย เขาเอื้อกันนะ แข็งเพมึง ออกมาเรื่องจริง มันจะแหลงเล่นเตี้ย กินหรอยไหมสับปะรดภูเก็ต
ว่านี่ ไม่เชื่อลองชิมเลย กินหรอยไอ้บ้านเรา นี่ถ้ารู้ว่าเก็บตังค์กูไม่ใช่มาเลย
อ้าว ใช่
หาตังค์ยากตายโหงไง โควิดก็เพิ่งพ้นไง โอ้ แค่มานะ กูนึกว่าเขาเล่นฟรีเอง มาถึงก็เสียตังค์ ทำไรแล้ววะ
แต่ใจไม่ไป แต่ละข้ามาใจอะ
ไม่ได้เข้า กูมาอยู่ตั้งแต่เขาไม่ล้อมรั้ว มันล้อมกูติดอยู่แล้ว ทำไรเอง
โหลเปรตได้ รำคาญกูนี่ ภาษาอะไรอะพี่โถ
ภาษาพังงา ภาษาภูเก็ตก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นเลย พูดไรก็พูดตรงๆ นะ
แรกไรวะ
พูดตรงๆ
เขาไปพูดอยู่ที่ในกรง
เหยียดแม่มึงเอง
อ้าว ไรอะดู
ไม่เข้าใจเลย เห็นว่ากรงๆ ก็แหลงตรงๆ นั่น
พูดไรพูดตรงๆ ไง พิธีไม่ต้องอ้อมค้อมมึง
อ๋อ ภาษาแค่นี้ ถ้าหนังมาเล่นน่ะ
ไปแล้ว หนังเดียวมาช้า หนังเดียวมาช้าบ้านเรา
ฉากไอ้ร้อย
หนังเล่นนี่เนี่ย แต่ฉากรูปหนังนี่ก็เรียกว่าฉาก แค่นี้ แต่ว่าก็ตายลง ถึงกันนี้มาบอกคนไปงาน เขาแหลงภาษาพังงา ไปไหนพี่หลวง
ไปบ้านศพอี ไปเออ ไปกินข้าวบ้านศพ
นี่คนพังงาภูเก็ต แต่ศพยังมีบ้านเลย ก็ไปบ้านศพ ถึงเรานี่ไม่ตายทีบ้านหน้าไม้มึงอายไหม
ไปบ้านศพอี ไปกินข้าว ทำบุญเรียบร้อย คนก็เอเราโฮ
ลูกก็เอเราโฮอะไร
มันก็แหลงแบบนั้น แต่ถ้าสมมุติว่า พวกไปเที่ยวหาเหล็กไฟถึงหาไม่พบ
เหล็กไฟกูไปไหนแล้ววะ
ไปดูไอ้มึงตั้งไว้ข้างตำมู มึงมาหาตรงนี้พบตายโหงไงอยู่ข้างตำมู
ข้างตำอะไรลาวอะ ข้างตำมันก็เป็นหลังควนนั่นแหละ กูนุกอีตายมาได้เมียอยู่พังงา กูรบกับพ่อตาแล้วกูรบบ้านพ่อน
รบเรื่องอะไรกับพ่อตา
ไม่รบเพื่อได้ปลาช่อนมาตวงอีแกงส้ม ใช้กูไปตัดทางชน
ไปเอาทางชนนี่
กูไปหากันครึ่งคืนไม่พบ ก็เลยว่าดิบ
อ้าว ไอ้ร้อยวะ
ทางชน อ๋อ ดิบนี่
ไปเอาทางชนนี่ยังไม่มา ปลาพองหมดแล้ว ว่าหาไม่เจอ ไม่รู้ตรงไหน
พ่อตามาถึง เอาเกียงมาถึงแผง
นี่แม่มึงเอ้ย นี่แหละทางชน กว่าบ้านกูเรียกออดีไปเปรตดู
ไอ้เปรตดูเพื่อพ่อตาน่ะ
แล้วมาว่ากูก่อนนะ แล้วจัดบ้า
มันมึงรู้ภาษา
อ๋อ ต้องศึกษาแหละ ภาษานี่สำคัญ ถึงเพลงใต้เรามึงแล แต่โซ่เพลงอีสานเพื่อได้ มึงคิดแล 14 จังหวัด แต่แหลงไม่เหมือนกันสักจังหวัด มึงคิดแล อีสานก็แหลงคล้ายๆ กันเพ ถึงบ้านเราพอไปสงขลาแล้วไปเรื่องราวแหลงเหมือนกูปะเนี่ย แหลงพรือสงขลา เนี่ยแหลงปะเนี่ย แหลงสงขลาธรรมดา แหลงช้าๆ แหลงเร็วไม่ได้ แหลงเก็บๆ เรา
คนสงกรานต์เวลาเขาไปบ้านนายชวนนั่นก็เขาไปกรัง กวนไปไหนเห็นเหมารถตู้กัน
อ๋อ ไปงานศพที่กรัง
กรังไอ้ไหร ตรังนี่ วันก็แหลงภาษาเขา ถึงสุราษฎร์ก็ไปเรื่องกันนะ
หมามารู้อะน้อง ถ้าน้องมาบ้านพี่ไม่หรอย น้องที่กินไรบ่เลย คันหมาไม่กินข้าวพี่หาโยมไม่ มาบ้านคนไม่กินข้าว มาทำบ้าไร คบไม่ได้ดอย
ดอยไร ภาษาเขา ถึงพัทลุงหนูไปเรื่องลาวเห็นไหม พัทลุงมันแหลงเติบๆ มีดเรียกอะไร เบด มีด เบด ตัง ตุง ตังนั่นตุง คนพัทลุง แต่ว่า หนมอะ อะไรวะ นม นมที่เด็กกินนั่น ดม หนมมันดม ตอนหนมอะ ดม กินดม กินดม ถ้าแหลงกลางหรอยเลยคนพัทลุง
ไปตลาดเมื่อวานไปซื้อรังนก ซื้อรังนกมาสองกระเช้า แล้วก็กระดม แล้วก็ดมด้วย
รังนกไอ้ไร มันก็แหลงอันน่ะ กูถามว่าเบอร์โทรอะไรของยาย
081 471 2131
หนึ่งอันดึง ไอ้ใจก็แหลงปานนั้น กูทำพรือรู้เขาว่า อ้าว คนใต้จะแหลงชัดหวาเพื่อนคนคอนนี่ แหลงว่าพรือ เย็ดแหนม แหลงชัด คนคอนชัดหวาเพื่อนเลย ถึงถ้าพอมาชุมพร ถ้าชุมพรหลังสวนนั้นแหลงคล้ายๆ สุราษฎร์ แต่ถ้าพอพ้นในเมืองไปแล้วไปเรื่องลาว กูไปเล่นหนังกูมึนนี่ตาย
คืนนี้น้องเดียวจะมาแสดงหนังตะลุงที่บ้านเราแหละ จะเล่นเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ ถ้าเล่นเรื่องอะไรก็บอกมาด้วย จะได้ไปดู
ไอ้ไหร อ๋อ อันนี้แถวชุมพร แถวประจวบ แถวพังงาก็แหลงแบบนี้ ไปบ้านศพ ไปบ้านศพเอง กับข้าวหรอยไหม กับข้าวกินเลยงานนั้นไง กินอิ่มเลย แต่งานก่อนเนี่ยเติ้นไม่กิน กินได้ ทำกับข้าวแซนหัวไม่ได้ ไอ้ไหร แซนหัวไม่ได้ แตกเลือดไม่ลง แค่นี้ก็เรียกว่าแซนหัวไม่ได้ มันมึงรู้ไป โต ถึงกูติดตามสักอย่างไอ้ไหร ถึง
ของคนหญิงนี่ก็เรียกไอ้ไหร แถวภูเก็ตพังงา
ไอ้ไหร
ของคนหญิง
หวี
ไม่ใช่หวี
ของคนหญิง ไอ้ไหร
นี่ นี่ นี่
อ๋อ ก็เรียกตุ้ย
จริง
ไม่จริงก็ยั่ว พอกูแหลงถึงคนนั้นเอามือกำตุ้ยเลย
ใช่
ว่ายังอยู่เลยไหม
ไม่ได้ ตุ้ยสูญนั่นแหละเป็นเรื่องไง ผัวด่าละโห คนตั้งระเอหมดดู ระวังนะเรียมนะ เดี๋ยวตุ้ยสูญไง ไปมั่วกับเรียมแล้วนะ ชอบไอ้เรากับตุ้ย ไม่เหมือนแพทเลย แพทไม่เคยเห็นตุ้ย รวยไร
54 ปีแล้วไม่เคยเห็นตุ้ย อย่าแหลงแล้ว
เอาตามแพท หาเมียเออ แล้วก็ตุ้ยเยอะๆ เอาตา ไม่ใช่เหม็นมันยาแกถูกเอา ลองดูเอง ลูกพี่อะไร
หวนตุ้ยก็เรียก สมัยก่อนนี่โนราพังงาดัง โนรา เวลาไปรำแกไหนแกร้องกลอน คนชอบกันนี่ตาย ร้องพรือ ร้องกลอนโนราเลย ลมพัดรุยรุยเหม็นตุ้ยตายโหง
ตบตายซะเปรต โนราเลย แกเป็นคนสนุกนะพี่โถเนี่ย สร้างเสียงหัวเราะ
กับมันไม่เครียดแต่ไหนมันบาย หนุกไปนาน แต่ว่าบางทีปีจะโรคเก่าแก่
ทำไมอ่ะ
มันอาจจะติดโควิดก็ได้ครับน้อง เข้าใจไหม
พรือ
ไปไหนไม่เคยใส่หน้ากากอนามัย แมสเพื่อนก็ใส่ มันไม่ใส่เลย
ทำไมอ่ะ เขามีนโยบายรณรงค์ว่าต้องป้องกันโรค ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนสิ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใส่แมส ชาวบ้านก็ต้องใส่ นักการเมืองก็ต้องใส่
หรือแกไม่ใส่อะมึง แมสก็ใส่กันทั่วประเทศ
ไม่ กูใส่ไม่ได้ มึงจะไปเชื่อแรง บางทีข่าวก็ออกกันนะ ใช่ ไอ้โควิดเปรตได้นักหนา นะ มึงเชื่อกูได้ต้อง นี่มะเร็งน่ากลัวกว่าโควิดลุย มึงคิดแลที แต่ละปีคนตายกับโควิดกี่คน มึงไปสืบแลตั้งแต่ว่าโควิดเข้ามาเมืองไทยตายกี่คนที แต่ว่ามะเร็งอันปีหนึ่งกี่คนน่ะ ใส่แมสได้ไหม มะเร็ง แต่ใส่ทำได้เสียเวลา กูแมสนั้นกูใส่ไม่ได้ ใช่ กูเกลียดที่ปากเรามาเหม็นอยู่ที่จมูกเรานี่ ไม่ได้ถ่ายเทเลย
ไม่เชื่อรัฐบาลลำบากนะ ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน รัฐบาลก็รณรงค์แล้ว
ได้เลย พวกสู้ได้ตังค์ กูมันจะได้สักบาท แรกรอบแรกนู่นเพื่อนก็ได้กันเดือนหนึ่ง 5,000 กูไม่ได้ ตกสำรวจ มึงได้ไหมแก้ว ที่ว่านายกให้เดือนหนึ่ง 5,000 ที่ว่าไอ้เงินยาแนว
ไอ้ร้อย
ที่ 3 เดือน 15,000 นั่นเงินยาแนวมัน ได้ไหมที่ของประยุทธ์นั่น
เงินยาแนวเลย เขาว่าเงินเยียวยา
อ๋อ แต่ยาแนวหน่วยไรอะ
รับเหมาปูเบื้องเลยแหละ แหลงก็ไม่ถูก กูทำพรือรู้เว้ย เราไม่ได้กับเขาสักบาทดิ พี่ ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เดือดร้อนกันหมด
ครับ เดือดร้อนหนัก ภูเก็ตนี่หนักเลย เกาะสมุยนี่หนักเลย กระบี่ได้ปะนี่หนักไป ที่ท่องเที่ยวนี่หนัก
แล้วพี่โถตอนนั้นไม่ได้ทำงานเลย แล้วอยู่ยังไงอะ
ผมเมียเลี้ยง คนหล่อก็เมียเลี้ยงแหละ โอ้ เมียเลี้ยง เออ เมียกูมันทำกับข้าวกินหรอยจริง กูยอมรับ นี่มันต้มดูกหมู มึงเชื่อไหม ใส่คอแรด ยาน้ำหวานฉ่ำเลย
ไอ้ไรวะ
ต้มดูกหมูใส่คอแรด
คอแรดไหร
อยู่ไหนไม่รู้จักคอแรดอะ คอแรดที่มันเป็นหัว แต่พอลิ้นแต่มันแดงๆ กัน
แครอทใช่มึง ไม่ใช่คอแรด
เออ แครอท แต่มันทำกินหรอย มันทำกินหรอยจริง กูยอมรับ เนี่ยมึงทำกับข้าวหรอยไหมแก้ว
ทำแซนหัวไม่ได้ ไอ้แก้วก็บ้าหมดแล้ว
แต่ถึงกูชอบนะ มันต้มดูกหมูใส่แครอทนั้น ถึงวันนั้นไปซื้อดูกหมูมา 2 โล มาไม่แครอท กูยีแกไปลาดเหล่าไปหาก็ไม่ได้ ได้แมงป่องมา เอามาต้มแทนแครอท
ต้มหมูกับแมงป่อง
เออ
กินพรือ
หรอย คล้ายๆ กันแหละ
แมงป่อง
เออ
หรอย
แต่ว่ามันเป็นหัว แต่ว่ามันขาวๆ กัน
เขาเรียกไชเท้า
เนี่ยแมงป่องมึงลองเหยียบเลย ได้ไชเท้าไหม <laughs> ให้เมียมึงนั่งด้วยว่าใช่ตุ้ยไหม
เอ้า แหม ปาด
แสดงว่าเมียพี่ทำกับข้าวอร่อยนะ
ทำหรอยนะ
เหรอ
ครับ เดี๋ยวไปไหนแล้วเมีย กูยิกกันแล้ว
กูยิกเมียจะซอย
ไม่ทำไรเว้ย แกตายอย่างบ้าตามเด็ก ยกขึ้นหัวเช้าได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง นั่งถ่ายรูปแล้วยักคอยก ยก ยก มันคางคกกินเมามันนั่นเนี่ย
ทำไมหรอย
มันเล่นไอ้ตอกแตกมัน
เล่นไอ้ไหรวะ
เล่นตอกแตก
ตอกแตกไหร
ตอกแตกแต่เด็กมันถ่ายลงกันนั่น
ตอกแตกไหร เขาว่ามันจักตอก อ๋อ ติ๊กติ๊กไปเถอะ
ติ๊กตอก
เออ อ๋อ ติ๊กติ๊กนมบาเลย
แล้วเมียไปเสียแล้วเหรอ
ไปแล้ว เนี่ยผมมันไม่แคร์ เมียไปก็ไป อยู่แต่สวนก็ได้ แต่ลูกไปได้พึ่ง อันลูกสาวไปได้ผัวอยู่เชียงราย
ลูกสาวมึง
เออ ไปได้ผัวอยู่เชียงราย เรียกว่าซื้อส่งสตอรี่มาให้สองลัง ไว้พอได้กิน
ส่งไอ้ไหรวะ
สตอรี่
สตอรี่ไหร
สตอรี่ลูกแดงๆ กัน มาส่ง เรียกว่ามาถึงหน้าบ้านเลย ไอ้รถเชื้อรามาส่งให้
รถเจอร่าน้อย
เจอร่ากันสีส้มมัน โยนไหนไม่รู้จักรถเจอร่าไปตุกบ้านนี่ ไปตรงในสตอรี่ไอ้กู คนแล้วกูเดียน
รถเจอร่ามาตรงสตอรี่
เออ
สตอรี่ไร
สตอรี่ที่เด็กวัยรุ่นมันชอบมันที่ว่ามันพามากินลดความอ้วนกินเข้าไปคล้ายๆรากแมวมึงไม่เคยเห็นเลย กินไหนที่ว่าก็พามาใส่เข้าไปคล้ายๆนมบูดนั่น อันนี้ก็ใส่สตอรี่เพื่อลดความอ้วน
คล้ายๆนมบูด
เออ
ไอ้ไร
หายแต่มันเหมือนรากแมว แต่เป็นกุบที่เขาขายในเอเย่นต์นั่น
เอเย่นต์ไหน
เอเย่นต์ที่มันคล้ายๆ กับอีปลามาดนั่น แต่นี่ของมันขอบ มันขาย 24 ชั่วโมง เขาขายอันนั้น ไอ้ไรที่เขาใส่สตอรี่ ที่มันคล้ายๆ รากแมว คล้ายๆ นมบูด เขาเรียกไอ้โยคะนั่น
ก็ว่ารอเกิด รอเกิดกับโรงพยาบาลนู่นแหละ บ้าหมด แล้วมึงกินมั่งไหมไอ้สตอรี่อัน
ไม่ กินเสียได้เสียวิตาย กูมาวันเย็นๆ จะได้ตังค์สัก 10 บาท กินข้าวอิ่ม แต่กูเดินไปร้านค้า กูไปซื้อสเตตัสกู
ซื้อไอ้ไรวะ
สเตตัส
สเตตัสไอ้ไร
สเตตัส แต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าเขาห่อถุงกัน
ไอ้ไรไอ้แก้ว <laughs> หนมถั่วตัดนี่ แหลงให้พ้นไอ้โจด บาด เพราะฉะนั้นวันนี้เราสนุกกันนะพี่นะ พรุ่งนี้แต่งงาน
ครับ วันนี้วันเกิด ขอแฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องมีความสุขมากๆ ครับ
ให้น้องมีความสุขมากๆ ครับ